ลุงแม็กคะ ป้าจะบอกว่าตลอดชีวิตที่เราออกกำลังกายตอนเช้ามาเนี่ย เราทำผิดมาตลอดเลยค่ะ
โอ้โห ป้าแนนซี่ เล่นพูดจาตกอกตกใจแต่เช้าเลยนะครับ ทำผิดอะไรกันครับ ลุงก็เห็นเราตื่นมาก็ไปเดินเร็ว ดื่มน้ำออกกำลังกายเบาๆตามปกติ หรือว่าเรากำลังเผลอไปกดคันเร่งรถยนต์ที่เครื่องยังเย็นจัดอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ หลายคนรวมทั้งป้าด้วย คิดว่าตื่นมาแล้วเดินทันทีคือดีที่สุด แต่รู้ไหมคะว่า ช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าเนี่ย คือช่วงเวลาที่คนเกิดภาวะหัวใจวายมากที่สุดในโลก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะร่างกายเรายังไม่พร้อม และวันนี้ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องจะมาเปิดเผยความลับ 5 นาทีของชาวญี่ปุ่น ที่ช่วยปกป้องหัวใจของเรา ก่อนที่เราจะลุกไปทำกิจกรรมหนักๆค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผู้เฒ่าและสายสุขภาพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ที่จะนำเรื่องราวสุขภาพแบบเข้าใจง่าย มาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันอย่างจริงจัง นั่นก็คือเรื่องของการเตรียมร่างกายยามเช้า
สวัสดีค่ะ ป้าแนนซี่นะคะ วันนี้เราไม่ได้จะมาพูดให้ทุกคนกลัวนะคะ แต่จะมาพูดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น และรู้จักดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี เพราะเรื่องนี้สำคัญกับคนวัยเรามากๆค่ะ
ใช่เลยครับป้าแนนซี่ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมแค่การตื่นนอนแล้วเดินธรรมดาธรรมดา มันถึงเป็นความเสี่ยง ผมอยากให้ทุกคนลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ
เริ่มด้วย Morning Blood Pressure Search สรีระวิทยาแห่งความเสี่ยงยามเช้า
ป้าแนนซี่ครับ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อเราลืมตาตื่นคืออะไรครับ
ก็ความดันโลหิตพุ่งปรี๊ดเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ทันทีที่เราตื่นนอน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ชื่อว่าคอร์ติซอล ฮอร์โมนนี้ทำหน้าที่เป็นตัวปลุกเราให้ตื่นตัว แต่ผลข้างเคียงคือมันทำให้ อัตราการเต้นของหัวใจ และความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน นี่แหละครับ ที่แพทย์เรียกว่า Morning Blood Pressure Search หัวใจต้องรับภาระหนักตั้งแต่วินาทีที่เราลุกจากเตียงเลยนะครับ
ฟังแล้วเหนื่อยแทนหัวใจเลยค่ะ เหมือนกับเราสั่งให้พนักงานทำงานล่วงเวลาทันทีที่เขาเข้าประตูออฟฟิศเลยนะ และนอกจากความดันแล้วป้าได้ยินมาว่าเลือดเราก็มีปัญหาด้วยจริงไหมคะลุงแม็ก
จริงแท้แน่นอนครับ ลองคิดดูนะครับ เรานอนมาทั้งคืนโดยไม่ได้ดื่มน้ำเลย เลือดในร่างกายจึงข้นขึ้นเล็กน้อย เลือดที่ข้นก็ไหลยาก หัวใจก็ต้องใช้แรงสูบฉีดมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ที่ร้ายกว่านั้นคือ เกล็ดเลือดหรือ platelet ในช่วงเช้า มันจะเหนียวและเกาะกลุ่มกันได้ง่ายกว่าปกติ ปัจจัยเหล่านี้รวมกันก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดหัวใจทันที
โอ้ย เลือดก็ข้น ความดันก็สูง หัวใจก็ทำงานหนัก แล้วหลอดเลือดล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะลุงแม็ก
หลอดเลือดก็ไม่น้อยหน้าครับป้าแนนซี่ โดยเฉพาะหลอดเลือดแดงใหญ่ในช่วงเช้า มันจะมีความแข็งหรือ stiff มากกว่าในช่วงเวลาอื่น มันไม่ยืดหยุ่นเท่าที่ควร เปรียบเหมือนกับสายยางที่วางทิ้งไว้ทั้งคืน ถ้าเราดึงมันทันที หรืออัดน้ำแรงเข้าไป มันอาจจะแตกได้เลยนะครับ
นี่มันเหมือนกับสถานการณ์ฉุกเฉินซ่อนอยู่ในตัวเราทุกเช้าเลยนะคะ
ยังไม่หมดครับป้า ในส่วนของกล้ามเนื้อและข้อต่อก็เช่นกัน หลังจากการนอน กล้ามเนื้อเราเย็นและแข็งตึง ของเหลวในข้อต่อที่เรียกว่า synovial fluid ก็จะข้นขึ้น ทำให้ข้อต่อฝืด การออกแรงทันทีโดยที่กล้ามเนื้อเย็น เหมือนกับการดึงยางรัดที่ถูกแช่แข็ง อาจทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง เส้นเอ็นฉีกขาด หรือข้อต่อบาดเจ็บได้ง่าย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
นี่คือที่มาของวลีเด็ดที่เราต้องจำเลยนะคะลุงแม็ก อย่าเหยียบคันเร่งรถยนต์ที่เครื่องยังไม่ร้อน
เรดิโอไทโซ ความลับ 5 นาทีของชาวญี่ปุ่น เอาละครับ เมื่อเราทราบความเสี่ยงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาหาทางแก้ไขอย่างถูกวิธีครับ และความลับที่ว่านี้มาจากประเทศที่คนอายุยืนที่สุดในโลก นั่นก็คือญี่ปุ่นครับ
เรากำลังพูดถึงเรดิโอไทโซใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ เรดิโอไทโซ หรือการออกกำลังกายตามวิทยุ เป็นโปรแกรมที่เก่าแก่มาก เริ่มตั้งแต่ปี 1928 รัฐบาลญี่ปุ่นคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแห่งชาติ และที่น่าทึ่งคือจนถึงทุกวันนี้ ชาวญี่ปุ่นกว่า 27 ล้านคนยังคงทำอย่างสม่ำเสมอ เขาไม่ได้ทำเพราะมันยาก แต่เขาทำเพราะมันง่ายและได้ผลจริงครับ
ป้าเคยเห็นนะคะ เป็นท่าเคลื่อนไหวที่ง่ายๆ รวม 13 ท่า ทำตามเสียงดนตรีเปียโนที่สดใส ใช้เวลาสั้นมาก แค่ 3-5 นาทีเท่านั้น แล้วทำไมการเคลื่อนไหวแค่ 5 นาทีนี้ถึงได้ผลขนาดนั้น มันมีกลไกทางวิทยาศาสตร์อะไร มาช่วยเปิดหลอดเลือดของเราได้คะ
กลไกทางวิทยาศาสตร์ของการเปิดหลอดเลือด กลไกนี้แหละครับที่น่าสนใจที่สุด มันทำงานตรงกันข้ามกับความเสี่ยงยามเช้าที่เราพูดกันเมื่อกี้เลยครับ
การเตรียมหัวใจแบบนุ่มนวลคือยังไงคะลุง ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
เรดิโอไทโซเป็นการ warm up แบบ Dynamic Stretching คือเป็นการเคลื่อนไหวแบบต่อเนื่อง มันช่วยกระตุ้นหัวใจแบบค่อยๆ เป็นค่อยไป ไม่ใช่การบังคับให้หัวใจทำงานหนักทันที เหมือนกับเราค่อยๆ เหยียบคันเร่งทีละน้อย ทำให้หัวใจมีเวลาปรับตัวกับภาวะ Morning Blood Pressure Surge ที่กำลังเกิดขึ้น
อ๋อ คือเรากำลังบอกหัวใจว่า เตรียมตัวนะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว แทนที่จะบังคับให้มันช็อกกับงานหนักทันที
ถูกต้องครับ และนี่คือที่มาของคำว่า เปิดหลอดเลือด การเคลื่อนไหวเบาๆนี้ จะช่วยให้หลอดเลือดที่เคยแข็งตึงในตอนเช้า กลับมายืดหยุ่นขึ้น นอกจากนี้ท่าทางต่างๆ ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทั่วร่างกายทำให้เลือดที่ข้นเริ่มไหลเวียนได้ดีขึ้น เลือดไหลเวียนดีก็ลดความเสี่ยงที่เกล็ดเลือดเหนียว จะก่อตัวเป็นลิ่ม ไปอุดตันหลอดเลือดหัวใจได้
หมายความว่า การทำเรดิโอไทโซเหมือนกับการเคลือบท่อ หล่อลื่นข้อต่อ และเพิ่มความยืดหยุ่นให้เส้นเลือดของเรา ก่อนออกไปเผชิญกิจกรรมหนัก
กล้ามเนื้อและข้อต่อพร้อมรบ นอกจากเรื่องหัวใจแล้ว ยังได้ประโยชน์เรื่องกล้ามเนื้อเต็มๆครับ การเคลื่อนไหว 5 นาทีนี้จะค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่อุ่นขึ้นก็ยืดหยุ่นขึ้น ช่วยป้องกันกล้ามเนื้อเกร็งหรือเส้นเอ็นฉีกขาด ที่มักเกิดกับคนสูงวัยที่รีบร้อนออกกำลังกายตอนเช้า ข้อต่อที่เคยฝืด เพราะของเหลวในข้อต่อข้นก็จะลื่นไหลขึ้น
แถมยังมีงานวิจัยบอกด้วยนะคะ ลุงแม็ก ว่าปกติร่างกายเราต้องใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงในการทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหลังตื่นนอน แต่พอทำเรดิโอไทโซแค่ 5 นาทีเนี่ย มันช่วยลดเวลานี้ลงไปได้เยอะมากทำให้เราพร้อมทำงาน หรือพร้อมเดินเร็วได้ตั้งแต่ก่อน 9 โมงเช้าเลย
5 ทางง่ายๆ ที่คุณทำได้ทันทีครับป้าแนนซี่ ผมอยากให้คนฟังเห็นภาพว่า 5 นาทีนี้มันง่ายจริงๆ เรามาแนะนำ 5 ท่าหลัก ที่ทุกคนสามารถลุกขึ้นทำตามได้เลยตอนนี้ ไม่ว่าจะนั่งอยู่บนเก้าอี้หรือยืนข้างเตียง
ท่าที่ 1 ยกแขนยืดขึ้นลง หายใจเข้าลึกๆ ตอนยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ เหยียดให้ตึงสุด แล้วหายใจออกตอนลดลง ทำช้าๆ แค่นี้ก็ช่วยยืดกล้ามเนื้อไหล่และหลังที่แข็งตึงจากการนอนแล้วค่ะ
ท่าที่ 2 หมุนแขนเป็นวงกลม กางแขนออกด้านข้าง แล้วหมุนเป็นวงกลมเล็กๆ ไปข้างหน้า 4 รอบ แล้วหมุนกลับ 4 รอบ เน้นทำแบบนุ่มนวล อย่าหมุนแรงเกินไป ท่านี้ช่วยให้ข้อไหล่ลื่นไหล เตรียมพร้อมสำหรับการแกว่งแขนตอนเดินครับ
ท่าที่ 3 บิดลำตัวซ้ายขวา มือวางที่สะโพก บิดลำตัวไปทางซ้ายให้สุด แล้วกลับมาตรงกลาง แล้วบิดไปทางขวา พยายามให้สะโพกอยู่กับที่ บิดแค่ลำตัวส่วนบน ท่านี้จะช่วยให้กระดูกสันหลังที่แข็งตึงยามเช้า กลับมายืดหยุ่นได้ค่ะ
ท่าที่ 4
งอตัวไปด้านข้าง ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นเหนือศีรษะ แล้วงอตัวไปทางด้านตรงข้ามช้าๆ รู้สึกถึงการยืดที่ด้านข้างลำตัว ท่านี้สำคัญมากครับ เพราะมันช่วยยืดกล้ามเนื้อด้านข้าง และทำให้หลอดเลือดด้านข้างยืดหยุ่นขึ้นด้วย
ท่าที่ 5 ยกเข่าสลับขา มือวางที่สะโพก ยกเข่าขึ้นสูงสลับข้าง ถ้าทรงตัวไม่ไหว ให้จับเก้าอี้หรือกำแพงไว้ก็ได้ ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในขาได้ทันที เป็นการเตรียมกล้ามเนื้อต้นขาและข้อเข่าก่อนเดิน
เห็นไหมครับว่า 5 ท่านี้ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลย แต่ได้ประโยชน์ครบตั้งแต่หัวจรดเท้า ผมอยากจะฝากวลีเด็ดอีกวลีหนึ่งให้ทุกคนจำไว้ครับ นั่นคือสุขภาพดีไม่ได้มาจากการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบ แต่มาจากการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอ
ใช่เลยค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จของเรดิโอไทโซคือความสม่ำเสมอ พยายามทำทุกเช้าในเวลาเดิม ร่างกายของเราชอบความสม่ำเสมอค่ะ
และอย่าลืมฟังเสียงร่างกายตัวเอง ถ้าทำท่าไหนแล้วเจ็บหรือไม่สบาย ก็ให้ลดความแรงลงหรือข้ามท่านั้นไปได้เลย อย่าบังคับตัวเอง เพราะสิ่งสำคัญคือการเคลื่อนไหว ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบของท่า
สำหรับทุกท่านที่ฟังเราอยู่ถึงตอนนี้ พรุ่งนี้เช้า อย่าเพิ่งเหยียบคันเร่งรถยนต์ที่เครื่องยังไม่ร้อนนะคะ ตื่นมาดื่มน้ำอุ่นสักนิด แล้วลองทำเรดิโอไทโซ 5 นาทีนี้ก่อนออกไปเดิน หรือก่อนเริ่มกิจกรรมต่างๆ
คุณกำลังมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับหัวใจและหลอดเลือดของคุณเองครับ เราไม่ได้บอกให้คุณเลิกเดิน แต่เราบอกให้คุณเตรียมพร้อมก่อนเริ่มเดิน เพื่อปกป้องตัวเองจากความเสี่ยงร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้น
ถ้าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักได้รับความรู้ดีๆ นี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่ชอบตื่นเช้าแล้วรีบร้อนออกกำลังกาย
แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ เพื่อสุขภาพของเราในวัยนี้ครับ วันนี้ลุงแม็กกับป้าแนนซีต้องขอตัวลาไปก่อน ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ